กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2563 เบยิปซีคลายใจขอฝากหมายเลขโทรศัพท์ 0955325693 0955325693 ส่วน Line ID BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่ เอาไว้โทรหาเบนะคะ เพื่อนัดดูดวงกัน แล้วก็สามารถดูผ่านวิดีโอคอลไลน์ได้ด้วยนะคะ แบบ private แบบตัวต่อตัวค่ะ ก็เอาละ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน นะคะ พุธกลางคืน ท่านก็จะมีหินประจำตัวของท่านด้วย หินประจำตัวของท่านก็คือนี่ Green Aventurine เห็นไหมคะ สวยงามมากก็มีความเย็นมากเลยทีเดียว เนี่ยนี่เขาเรียกว่า Green Aventurine ต่อมานะคะก็เป็นมาลาไคต์อันนี้ก็จะเป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน มาลาไคต์เห็นไหมคะ ถ้าเป็นแบบลูกประคำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มาลาไคต์นะคะ ต่อมาก็จะเป็นฟูอารายนี่เห็นไหมฟูอาราย ต่อมาก็จะเป็นหยกอินเดีย นี่ค่ะ เป็นหยกอินเดียนะคะ หรือ Green Aventurine นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน นะคะ หินดีๆเกรดพรีเมียมเหล่านี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถไปหาครอบครองได้ ที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลา ชื่อร้าน Stone Believer นะคะ อยู่นาคนิวาส 21 ลาดพร้าว 71 ค่ะที่นั่นนะคะ มีพลังมากเลยทีเดียวค่ะ เพียงแค่ก้าวเข้าไปในร้านของท่านอาจารย์หญิงนะคะ ท่านจะสามารถสัมผัสถึงพลังพิเศษในนั้นได้จริงๆ เพราะร้านของท่านอาจารย์หญิงเนี่ยมีพลังเยอะจริงๆเลยค่ะนะ เอาละ วันนี้ก็จะใช้ Black Rutile Quartz นะคะ ในการ ดำเนินรายการดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน เอาละค่ะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ทุกคนทั่วโลกเลย ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ เชิญมารับคำพยากรณ์ที่ดีมีคุณภาพจากเบยิปซีคลายใจค่ะ ไพ่ชุดนี้นะคะเขามีชื่อว่า The Druidcraft Tarot นะคะ ผู้วาดก็คือคุณ Will Worthington Will Worthington เป็นผู้วาดไพ่ชุดนี้ เอาละค่ะ ท่านที่เกิดพุธกลางคืนทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตามาตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ วันนี้นะคะไม่ได้ใช้ไพ่อย่างเดียววันนี้พลาดไม่ได้ต้องใช้หินด้วย ในหีบใบนี้นะคะมีหินสีมหัศจรรย์อยู่ทั้งสิ้น125ก้อนแต่เบยิปซีคลายใจใช้เพียงแค่10ก้อน เอาละค่ะ เริ่มเลยนะคะ การหยิบหินเนี่ยเราก็จะไม่มองลงไปในหีบนะคะเราก็จะหยิบเขาได้ก้อนไหนมาก็คือก้อนนั้นนะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน มีคริสตัลด้วยสวยจังเลยค่ะ นะคะ เอาล่ะโอ้ดูสิได้ Green Aventurine ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเบยิปซีคลายใจนะคะขอนำเสนอหินนะคะขอแนะนำหินให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกันนะ หินก้อนแรกเนี่ยเราเรียกว่า Dalmatian Jasper โหสวยงามมากอันนี้เป็นหินน่ารักมากเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น Rhodonite นะคะอันนี้ Rhodonite อันนี้ก็จะเป็น Lapis Lazuli ส่วนก้อนนี้ก็เป็น Fluorite ก้อนนี้ก็จะเป็น Howlite นะคะ ส่วนก้อนนี้ก็เป็น Black Tourmaline ก้อนนี้ก็คริสตัลนะคะ คริสตัล ควอตซ์นะคะคริสตัลควอตซ์ สวยงามมาก อันนี้ก็เป็น Iron Tiger นะฮะดูเวลาเขาต้องแสงนะคะ สวยมากๆเวลาเขาต้องแสงไฟเนี่ย นะ Iron Tiger ส่วนอันนี้เป็น amethyst เห็นไหมคะสวยงาม ก้อนนี้ก็จะเป็น Green Aventurine นะคะโหสวยมากๆอันนี้ละค่ะหยกอินเดียสวยงามมาก โหหินแต่ละก้อนนี้นะคะมีความสวยงามจริงๆเลยวันนี้เท่ากับว่าต้องมีเรื่องราวดีๆเนี่ยต้องเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนอย่างแน่นอนนะคะ หินก้อนแรกนี้นะคะบอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนประจำเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองมีไอเดียหลากหลายมีความคิดดีๆเยอะคิดอะไรนึกอะไรทำอะไรเนี่ยได้หลากหลายหลายอย่างมากและตัวท่านเองเป็นคนที่ทำไมคะมีในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ดีฉลาดหลักแหลมดีไหวพริบดีและแถมซ้ำนะคะเป็นผู้มีความสามารถทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยได้พร้อมๆกันตลอดเดือนสิงหาคมนี้เลยทีเดียวอันนี้ดูสิไพ่เขาแนะนำว่าอะไรนะคะบอกเสริมอะไรมาคะ นี่เลยเห็นไหมตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความฉลาดหลักแหลม คิดสิ่งใดนึกสิ่งใดเป็นอย่างนั้นเลยเห็นไหมคะเนี่ยมีไอเดียดีๆเยอะแยะมากมาย ในไพ่ยังบอกอีกนะเป็นจังหวะดีโอกาสดีที่จะได้ไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างๆและเช่นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเยอรมันหรือภาษาอื่นๆอีกได้อีกหลากหลายภาษาในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านจะมีอะไรอีกมากมายที่ทำให้ท่านเนี่ยนะคะจะต้องลุกขึ้นมาดำเนินการทำในสิ่งนั้นโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยไพ่สวยมากเลยนะคะอ่ะต่อมานี่หินโรโดไนท์ หินโรโดไนท์เนี่ยบอกให้ทราบว่า ท่านที่มี ในเรื่องของบัญชีอยู่บัญชีเดียวเนี่ยในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองนะคะ ต้องพยายามนะคะกระจายบัญชีซะแล้วล่ะค่ะไปเปิดบัญชีเพิ่มกระจายบัญชีนำเงินเนี่ยไปซื้อสลากออมสินเลยนำเงินไปซื้อทองคำแท่งเลยหรือไปลงทุนอย่างอื่นเลยนะคะห้ามเก็บเงินไว้จุดเดียวเด็ดขาดเดือนสิงหาคมนี้การเงินถ้าไว้จุดเดียวที่เดียวแล้วก็โอกาสที่เงินเนี่ยเขา จะแบบไปแบบว่า ลดลงไปอ่ะสูงนะคะดังนั้นให้รีบซะกระจายบัญชีซะนะคะห้ามมีบัญชีเดียวเด็ดขาดนะคะอยากลงทุนอะไรศึกษาเรียนรู้หาผู้รู้หาโคชชิ่งหาผู้ที่มีความรู้นะคะแล้วลงทุนในเรื่องนั้นๆค่ะนะอ่ะดูสิไพ่เขาแนะนำว่าอะไรในเมื่อหินเนี่ยแนะนำแล้วว่าท่านต้องควรทำอย่างไรนะอ่ะดูไพ่สิ โอ้โหนี่ไพ่สวยมากไพ่บอกว่าให้ใจเย็นๆอย่าวู่วามอย่าใจร้อนใช้เงินอย่างมีสติ เห็นไหมคะให้ใช้เงินอย่างมีสติ นะ ให้รู้จักรักเงินให้มากๆค่ะเพราะเงินเนี่ยเป็นสสารที่มีความสำคัญมากนะคะเงินเนี่ยนะแล้วเราต้องรักเงินเรารักเงินแล้วเงินเขา ต้องอยู่กับเราค่ะเรารักเขาแล้วเขาถึงอยู่กับเราค่ะเงินเนี่ยนะมีการดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีรักเงินมากๆรักเงินเยอะๆขอบคุณพูดขอบคุณเงินตื่นเช้ามานี่นะคะ เอาเงินเนี่ยอย่างเบเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาเบเอาแบงค์ร้อยขึ้นมาเลยค่ะแล้วเบก็จะจูบเงินนะคะ บางทีหยิบแบงค์20ได้ก็เป็นแบงค์20บางทีหยิบแบงค์ร้อยได้ก็เป็นแบงค์ร้อย เพราะว่าเราจะต้องรู้ รักในคุณค่าของเงินค่ะเงินนะเป็นสสารที่มีความสำคัญ เงินเรารักเงินเงินเขาก็รักเราค่ะนะคะพอตื่นเช้ามาอย่าเพิ่งไปรับรู้เรื่องเราลบเรื่องราวไม่ดีนะคะเราจะต้อง ระลึกถึงสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วก็รำลึกถึงในเรื่องที่เป็นพลังดีๆพลังบวกทำให้จิตใจเราเนี่ยมันผ่องแผ้วผ่องใส ใน YouTube เนี่ยมันมี โคชชิ่งท่านหนึ่งนะคะคือรายการของอาจารย์มาสเตอร์ปรินนะคะ masterprin.com search เข้าไปเลยค่ะรวยเก่งเฮงดีนะคะท่านเนี่ยมีรายการตอน 6:30 น.เป็นรายการที่ดีมากนะคะแล้วเนี่ยพออย่างเบเนี่ยตื่นเช้ามาเบก็จะเอาละแบงค์20แบงค์100เอามาจูบก่อนเลยนะคะเพราะว่าแล้วเราก็สวดมนต์ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะต้องรับเรื่องราวดีๆรับพลังดีๆ เพราะว่าเราอยู่มาทั้งวันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้รับแต่พลังดีๆบางครั้งเราก็มันมีพลังลบมลพิษที่มันแบบไม่ค่อยจะแบบ เลิศเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันต้องเข้ามาในตัวเราเนี่ยแน่นอนแต่เช้าเช้ามาเราต้องรับพลังดีๆก่อนรับพลังบวกก่อนนะคะเอาล่ะดูนี่โอ้โหก้อนนี้สวยมากเลยก้อนนี้เขาเรียกว่าราพีสลาซูรี ราพีสลาซูรีเนี่ยบอกให้ทราบเลยนะว่าตัวท่านเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนผลักดันจากพี่น้องจากคนในครอบครัวจากเพื่อนฝูงจากทุกคนในวงการโอ้โหหินสวยจริงๆเลยนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะคะ ดูสิไพ่เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเขาแนะนำอะไรเพิ่ม โหสุดยอด เห็นไหม ในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเนี่ยมีความมั่นใจไปเลย นะทำในสิ่งที่มีคุณค่าทำในสิ่งที่มีประโยชน์แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งปันความรู้ไปสู่ทุกคนวงการทั่วโลกเลยนะและตัวท่านเนี่ยมีความมั่นใจได้เลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่ามีทุกคนในวงการเช่นคนในครอบครัวเพื่อนฝูงคนที่ทำงานนะคะให้การผลักดันสนับสนุนตัวท่านเนี่ยอยู่ใกล้ๆโอ้ยอบอุ่นจังเลยอะ so good เห็นไหมคะไพ่สวยงามมากๆอ่ะต่อมานะนี่ อันนี้เราเรียกว่าฟลูออไรด์นักวิทยาศาสตร์เขาจะสกัดหินฟลูออไรด์สกัดแร่ธาตุฟลูออไรด์นี่แหละค่ะไปทำยาสีฟัน หินฟลูออไรด์ก้อนนี้บอกให้ทราบเลยนะว่าช่วงนี้หากท่านมีโอกาสนะคะ วันหยุดเนี่ย เซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย จัดเลยนะคะผลไม้5อย่างนะจะมีแอปเปิลมีสาลี่มีสับปะรดมีส้มมีแก้วมังกรหรืออาจจะเป็นกล้วยหอมอาจจะเป็นมะม่วงเป็นน้อยหน่าเป็นขนุนแล้วแต่ท่านจัดให้ได้5อย่างอ่ะแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องมีในสับปะรดเนี่ยต้องมีห้ามขาดนะ ใส่ถาดที่เรียบร้อยมีน้ำ1แก้วและดอกดาวเรืองอีก1พวงดอกดาวเรืองเนี่ยเป็นดอกไม้แห่งบาดาลเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวย ความสุข นะคะเป็นดอกไม้มงคล นี่แหละไหว้เลยนะเจ้าที่เจ้าทางแรงมีความศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ยดีในสถานที่ทำงานของท่านก็ดีอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุขเป็นสิริมงคลกับท่านอยู่แล้วรวยอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากตัวท่านเองเป็นคนที่มีความสามารถมีความคิดมีความฉลาดหลากแหลมมีความคิดหลากหลายสามารถนำ ความคุณค่าคุณสมบัติที่ดีๆที่อยู่ในตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ ไปพัฒนาปรับปรุง องค์กรของท่านได้ ถิ่นที่อยู่อาศัยของท่านได้โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน <laughs> อ่ะดูไพ่ นี่ไงเห็นไหม ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเห็นไหม โอ้เยี่ยมยอดเลยค่ะท่านสามารถนำศักยภาพดีๆของท่านนี่นะคะมาพัฒนาองค์กรมาพัฒนาถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะเห็นไหม โอ้เยี่ยมยอดเลยค่ะแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบ่งปันความรักแบ่งปันความจริงจังจริงใจไปสู่คนทุกวงการค่ะนะเยี่ยมยอดมากต่อมาฮาวไรท์ฮาวไรท์นี่จะเป็นหินสีขาวริ้วสีเทาฮาวไรท์นี่บอกเลยว่าตอนนี้ตัวท่านเองเนี่ยเหมาะเหลือเกินที่จะมีในเรื่องของการไปปฏิบัติธรรมตามศาสนานั่งสมาธิทำจิตใจให้เบิกบานนะคะในช่วงเดือนสิงหานี้นะคะทำจิตใจให้มันผ่องแผ้วมีความสุขนะคะแล้วเดี๋ยวเรื่องราวดีๆวิ่งเข้ามาสู่ตัวท่านค่ะมีโอกาส นั่งสมาธิมีโอกาสปฏิบัติตามศาสนา ปฏิบัติเลยเห็นไหมคะนี่ ตัวท่านเองก็ในเมื่อเดือนสิงหานี้มีการปฏิบัติตัวเองดีและนั่งสมาธิดีและ อะไรก็ตามนะคะที่เข้ามาในชีวิตท่านเพื่อให้ท่านเนี่ยคอยแบบว่าคอย พัฒนาปรับปรุง คอยดูแล คอยบริหารจัดการมันให้มันแบบว่า เป็นดีขึ้นหรือพัฒนาสิ่งนั้นให้มันดียิ่งขึ้นหรือพัฒนาสิ่งนั้นให้มันมี ทางออกหลายๆทางนะคะพัฒนาสิ่งนั้นให้มันมีความเจริญรุ่งเรืองไปได้หลายๆช่องทางนะคะ นี่แหละแล้วก็ตัวท่านเองก็สามารถที่จะนำความรู้ดีๆนำเรื่องราวดีๆที่ตัวท่านมีเนี่ยนะฮะ หลายๆอย่างท่านอาจจะเก็บเอาไว้ในลิ้นชักเก็บไว้ในหีบท่านก็เปิดมันออกมานะคะนำออกมาปัดฝุ่นนำมาพัฒนาศักยภาพของท่านแล้วก็มาแบ่งปันความรู้แบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ยออกไปสู่สังคมออกไปสู่ทุกคนในวงการที่อยู่รอบๆตัวท่านนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะและอย่างที่หินบอกมาแล้วว่าตัวในช่วงนี้ตัวท่านเองก็จะต้องพยายามเอาเวลาอยู่กับตัวเองให้มากๆมีการปฏิบัติธรรมตามศาสนา นั่งสมาธิ หรืออาจจะเอาตัวเองเนี่ยไปดูต้นไม้ไปสูดโอโซนที่ดีอากาศที่ดีตามต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ซึ่งในตอนนี้เราสามารถไปไหนมาไหนได้เป็นปกติแล้วนะคะ เห็นไหมเลิศมากๆค่ะต่อมานี่ทูมารีน ทูมารีนนี่เป็นหินสีดำนะ ทูมารีนเป็นหินสีดำ และทูมารีนเขาก็เตือนมานะคะว่าช่วงนี้ตัวท่านเองจะต้องพยายามทำจิตใจเนี่ยให้เบิกบาน อย่าวู่วามอย่าใจร้อน พยายามนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง รู้จักตัวเองอยู่กับตัวเอง อย่าใจร้อนเด็ดขาด อย่าบุ่มบามเด็ดขาดนะคะ เพื่อ ท่านจะได้สามารถนะคะ กระโดดข้ามกำแพงได้อย่างง่ายๆ กระโดดข้ามสิ่งที่มันกีดขวางชีวิตของท่านเนี่ยได้อย่างง่ายๆนะคะทูมารีนเขาเตือนมาแบบนี้เลยนะ Black Tourmaline นะ แล้วนี่ไงเห็นไหมเนี่ยพยายามมีสติ มีระเบียบมีวินัยเอาจิตใจอยู่กับตัวเอง มีความนิ่งมีความสงบ ทำอะไรก็ให้มีความละเอียดรอบคอบมีความสุขุมพีรภาพ อย่างค่อยเป็นอย่างเข้าค่อยไป อย่ารีบ ห้ามรีบนะคะห้ามรีบอย่ารีบนะ แล้วท่านเนี่ยปลอดภัยแน่นอน สำหรับท่านที่ มีในเรื่องของการเดินทางช่วงนี้ก็ เดินทางก็อย่ารีบขึ้นรถลงเรือก็ค่อยๆเดินทางนะคะอย่ารีบร้อนอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนั่นเองนะ ต่อมานี่โอ้โหคริสตัลควอตซ์คริสตัลควอตซ์คริสตัลควอตซ์นี่นะคะบอกเลยนะว่าช่วงนี้เนี่ย ในด้านของความรักเนี่ยสำหรับตัวท่านที่ยังไม่มีคู่ครองเดือนสิงหานี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยความรักยังไม่มา รอก่อน และสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วท่านก็จะต้องมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในด้านของความรักเนี่ยให้มากเป็นพิเศษต้องมีในเรื่องของความโรแมนติกนะต้องมีในเรื่องของความรักความโรแมนติกเป็นพิเศษมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่มีความเข้าอกเข้าใจในความรักเนี่ยให้มากๆนะคะนี่ไงเห็นไหมเนี่ยปิดหูปิดตาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเอาเวลาเนี่ยมาอยู่กับคนพิเศษให้มากๆให้มีความรักมีความเข้าใจนะกับคนรักคนพิเศษของคุณเนี่ย ให้มันเยอะๆในไพ่บอกเลยนะว่าคนรักคนพิเศษเนี่ยรอท่านมานานแล้วนะเนี่ยไม่มาสักที เนี่ยดูสิกุ้มอกกุ้มใจ มองเห็นคนอื่นเนี่ยเห็นไหมมองเห็นในไพ่เนี่ยมันก็มีคนอื่นอยู่ด้วยนะคะคนอื่นเนี่ยเขาวิ่งเล่นกันเนี่ยแล้วเนี่ยคู่ครองของท่านเนี่ย แบบเหงาอะค่ะนะคะ ดูคนอื่นเขามีความรักมีความสดชื่นแต่ว่าคู่ครองท่านเนี่ยเป็นยังไงขาดแคลนความรักกับช่วงนี้ไม่ได้นะท่านเองจะต้องพยายามมาดูแลเอาอกเอาใจใส่คนรักคนพิเศษของท่านนี้ให้เยอะๆให้มากๆนะคะและสำหรับท่านใดที่มีในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการประชุมมีการ meeting แล้วก็มีการพบกับมีการพูดคุยมีการประชุมเนี่ยกับหุ้นส่วนเนี่ยให้มากๆยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะ Iron Tiger Iron Tiger นี่บอกเลยนะว่าตัวท่านเองเนี่ยสุขภาพดีแข็งแรงนะช่วงนี้ไม่มีอาการแบบว่าเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่ออะไรแบบนี้ไม่มีนะคะแต่อย่างไรก็ตาม Iron Tiger ก็ยังเตือนมานิดนึงว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของความวู่วามใจร้อนอย่าบุ่มบ่ามนะคะโอเค ดูไพ่เตือนมาว่าอะไรในไพ่บอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้พยายามนะคะอยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองนะคะทำจิตใจให้เบิกบานผ่องแผ้วนั่งสมาธินั่งสมาธิได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมไปสูดโอโซนหาบรรยากาศดีๆได้แต่ในเดือนนี้ท่านในด้านดีๆในเรื่องในด้านของความคิดดีๆสุขภาพดีๆของท่านเนี่ยดีอยู่แล้วไงมันสุขภาพท่านแบบว่าไม่มีการล้มหมอนนอนเสื่อสุขภาพดีสุขภาพจิตก็ดีสุขภาพใจก็ดีนะคะเนี่ยดูสิเพียงแต่ว่าต้องพยายามเอาจิตใจในอยู่กับตัวเองมีโอกาสนั่งสมาธินั่งสมาธิแล้วก็ไม่ตามใจตัวเองไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะคะ เนี่ย พยายามดูแลจิตใจของตัวเองดีๆนะคะ ต่อมานะคะนี่ <coughs> ขออภัยค่ะ Amethyst นี่บอกเลยนะว่า ตัวท่านเองเนี่ยคิดอะไรนึกอะไรในช่วงนี้ได้อย่างดังใจนึก แต่การที่จะ ได้อะไรมาสักชิ้นหนึ่งเนี่ย มันจะต้องได้มาจาก ไอเดีย ความคิดความสามารถของตัวเรานะคะเนี่ยหิน amethyst บอกเลย นะได้มาจากการฝึกฝนได้มาจากความสามารถของตัวเราได้มาจากการเรียนรู้การเอาอกเอาใจใส่ ถึงได้ นะคะถึงได้ แล้วหิน amethyst ก็บอกด้วยว่าตัวท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนก็มีโอกาสได้ด้วยในเดือนสิงหาคมนี้ นะคะ มาดู ไพ่เน้นอุ้ยเลิศ เห็นไหมคะไพ่สวยงามมากคิดอะไรนึกอะไรได้อย่างนั้น นะ ได้สมดั่งใจปรารถนานะแต่การที่เราจะได้ อะไรก็ตามที่เราคาดหวังไว้ในชีวิตเนี่ย สิ่งนั้นมันก็ต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงเห็นไหมเนี่ยหมีเนี่ย มาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการลงทุน ลงทุนด้วยแรงใจแรงกายแรงสมองของเราด้วย แล้วก็ความมีระเบียบวินัยความมีอดทนในตัวเรา แล้วก็ประสบการณ์ความรอบรู้ของตัวเรา นะคะ แต่ไพ่ก็บอกเลยนะว่าในเดือนสิงหานี้โอกาสได้ 100% นะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน มีโอกาสได้ 100% ต่อมาเรามาดู Green Aventurine โอ้โห อันนี้เป็นหยกอินเดียมีความเย็นมากนะคะ หยกอินเดียนี่บอกให้ทราบเลยนะคะว่าในเรื่องของธุรกิจการงานหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาของท่านอยู่ใน ถ้าอยู่ใน curve นะถ้าเป็นตารางเนาะ curve ตารางของท่านก็จะเป็นเส้น curve ที่กำลังวิ่งขึ้นไปมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าทำกิจการก็กิจการอยู่ในเกณฑ์ที่มีการเจริญเติบโตเป็นในทิศทางที่ดี ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ นะฮะ ไพ่แนะนำอะไร โอ้โห ไพ่แนะนำว่า ถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของสิ่งกีดขวางมากมาย ถึงแม้ว่าจะมี อะไรที่มาเป็นกำแพงขวางกั้นนะคะ นะเห็นไหม แต่มันก็ไม่พ้นความสามารถของท่านหรอกค่ะ เพราะตัวท่านเองเป็นคนที่มีความฉลาดไหวพริบดี มีความสุขุมพีรภาพมีความฉลาดหลักแหลม ตัวท่านเองสามารถที่จะข้ามพ้นสิ่งที่กีดขวางเหล่านั้นไปได้อย่างง่ายดาย แต่ไพ่ก็แนะนำมานะคะ ท่านต้องหาตัวช่วย ในไพ่เนี้ยถูกมัดตัวมัดแขนมัดขามัดทุกอย่างแล้วยัง ปิดตาอีก ยังมีดาบโหล้อมรอบไปเนี่ยถ้าเดินไม่ดีนี่มีโอกาสถูกมีดเนี่ย มากระทบตัวเราได้เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นท่านต้องหาตัวช่วย โชคดีนะที่ไพ่ใบนี้ ปากเขายังไม่โดนปิด มันยังไม่มีสกอตเทปไม่มีอะไรมาปิดปากเขาดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองยังมีโอกาสดีๆมีโอกาสที่จะเปล่งเสียงออกมาหาตัวช่วย หาครูดีๆหาโคชชิ่งดีๆ ให้มา ดูแลในเรื่องกิจการงานของท่าน อาจมาดูแลในเรื่องระบบบัญชี อาจมาดูแลในเรื่องของระบบภาษี อาจเข้ามาดูแลในเรื่องระบบการเงิน โอ้เยี่ยมยอดอย่างไรก็ตามในเดือนสิงหาคมนี้ดวงของท่านที่เกิด ประทานโทษดวงของท่านที่เกิด พุธกลางคืนเนี่ย รอดแน่นอน ปลอดภัยแน่นอนตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้ นะคะ เอาละค่ะเบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เบยิปซีคลายใจเนี่ย ก็ต้อง ขอกราบ ขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ที่เมตตาเบยิปซีคลายใจนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ ให้กับเบยิปซีคลายใจ และก็ไม่ลืมที่จะกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้กับเบยิปซีคลายใจด้วยนะคะ แล้วเบยิปซีคลายใจก็มีจะต้องนะคะเบยิปซีคลายใจวางแผนไว้แล้วล่ะ อย่างไรก็ตามก็ต้องมีคลิปนะคะ ดีๆเนี้ยมานำเสนอให้กับทุกๆคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังนะคะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกนะคะ โชคดีมีความสุข และกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ